ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ พี่จูอาบน้ำอยู่คนเดียวค่ะ แม่ๆนอกนั้น ครึ่งตัว หนาวไหมลูก หนาวไหมเอ่ย นี่จูเนียร์นะคะ มีแต่คนอาบน้ำครึ่งตัวเลย ดู แม่วา แม่นา คุณยาย พี่ปุ้ยก็ครึ่งตัว หนาวเหรอพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยหนาว ส่วนหมูจูกับต้นหนาวก็คือ ดูสิ หนาวไหมลูก พี่ปุ้ยหนาวเหรอคะ อ๋อ พี่ปุ้ยหนาว หละปุ้ยหนาวแล้วลูก โอ้ย ไปไหน ไปดูน้องเร็ว นู่นแฟชั่นครึ่งตัว แฟชั่นถุงน่องดำครึ่งตัวหน้าหนาวค่ะ ต้องเข้าแล้วนะ <laughs> จูที่จูไม่ได้ครึ่งตัวเพราะว่า น้ำมันลึกกว่าจู <laughs> จูก็เลยจุ่มทั้งตัวไปเลย ส่วนพี่ป้านะอาแม่วาเขาสูง เขาก็เลยได้มาครึ่งตัว <laughs> ส่วนโอ้ยหนูหนาวเหรอลูก อ่ะนั่งตากแดดก่อน นั่งตากแดดจะได้อุ่นๆ อยากลงมาเล่นก็ต้องยอมที่จะเดินผ่านน้ำมาค่ะ นู่นดูสิ อาบแดดอาบแดด <laughs> พี่จูน่าเกลียดมากตดแตก น่าเกลียดจังเลยเป็นสาวตดใส่ดิ ตดใส่แม่แม่ได้ยังไงเนี่ย ดูนั่งสิ โอ้ย ดูอะ นั่งอาบแดดเหรอ โอ้ จูเนียร์ จูเนียร์นี่เอาตลกทุกอย่างเลยนะหนูเนี่ย หนูจะเป็นช้างตลกไม่ได้ลูก หนูต้องเป็นช้างฉวย ไม่เน้นสวยใช่ไหม จูบอกว่าไม่เน้นฉวยเน้นตลกค่ะ อันนี้อารมณ์ดีจังเลยอันหนูหนาวเหรอลูก หนูหนาวเหรอคะ โอ้ ถึงไม่อยากอาบก็ต้องโดนลงน้ำค่ะแม่แม่ อยากมาเล่นก็ต้องจุ่มน้ำนี่ อาบแดดก่อนคลุกดินคลุกดินจะได้อุ่นๆ ส่วนพี่ปุ้ยก็ แฟชั่นครึ่งตัว น้องเรียกละ ทุกวันนี้พี่ปุ้ยเริ่มงงๆค่ะแม่ว่าอันไหนจูเนียร์อันไหนต้นหนาว มาแล้วกระทิงน้อยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วดึงดึงดึงหยุดหยุดหยุดลง หยุดอย่าตีน้อง โอ้ยโดน ไล่ตอนน้องไปหายายละ น้องอุตส่าห์วิ่งมาอย่างเท่ อย่าลูกอย่าตีน้อง อะไรเนี่ย พี่เลี้ยงของเราเนี่ย น้องยังไม่ได้ทำอะไรเลย ประกบไว้ก่อน ประกบไว้ก่อน เอา อย่า ไม่เอาลูกไม่ตีน้องลูกน้องไม่ชนน้องไม่ชน โอ้ยดอ หยอกนะคะแม่ กำลาบเบาๆ โดนพี่ปุ้ยกำลาบแบบเบาๆ กำลังคึกค่ะแม่ เช้า นั่น โดนยายดุเลยใครแกล้งหนาวเมื่อกี้เห็นไหม ยายดุค่ะโอ้ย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  เช้าเช้าแบบนี้เด็กๆคึกค่ะแม่คึกคักอย่าลูกอย่าตีน้องยังว่าอยู่ อันนี้ก็ ยายก็พอยายอะ อาบแดดค่ะแม่คุณยายอาบแดดอะ อาบแดดเร็วลูกเร็ว เออ เบาพี่ปุ้ยน้องน่วมหมดแล้ว แม่นาหันยวบมาแล้วนะ ดูสิดูสิปุ้ย ป้าจ๋าแม่นามา ดูสิ พี่ก็แอบไลน์ไม่เบานะคะ ไม่เอาไม่แกล้งน้องลูก ไม่แกล้งน้องค่ะพี่ปุ้ยคึกค่ะแม่ดูโอ้เนี่ยพี่ปุ้ยอย่างนี้เลยเนี่ยถ้ากลางหูมานี่จัดการได้เลยถ้ากลางหูมาใส่ไหมจ๊ะ ไปแล้วหนุ่ย
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ คุณยายทำอะไร นั่น คุณยายก็ครึ่งตัวเหมือนกัน คุณยายคึกอะไรไม่รู้ โอ้ยโอ้ย แม่คุณยายโอ้ย คุณยายก็คึกดูสิ วันนี้เด็กๆคึก มาไปแล้ว ไปแล้วคุณยายก็พอคุณยายเอ้า พาหลานวิ่งแล้ว คุณยายปกติคุณยายจะไม่วิ่งวันนี้ คึกคัก อ่ะ พากันเป็นอะไรพ่อจ๋า ดีดนม ดีดนมเหรอลูก ไปแล้ว ไปแล้วคุณยายก็พอยายนน
อุ้ย
น
ไปยังมึงนี่
คึกอารมณ์ดี อารมณ์ดีค่ะแม่ นั่น มาแล้วอะไรของหนูเนี่ย ประกบน้องอีกละ หน่วยซิล เอาไปแล้ว วามาแล้ว
มาได้พี่
เกลียวกราดกันทั้งบ้าน นู่นดูคุณยาย อะ
ไป เทคบัตร
พี่จู หนูทำพี่ๆเขาแตกตื่นลูก มาแล้วพ่อมาแล้ว ป้า วันนี้หนูอารมณ์ดี วันนี้อารมณ์ดี อุ้ย อุ้ยลามใส่พ่อแล้ว
มาเฮ็ดปีหน้านี่ว่าได้ขอได้ออกแบบมาใช้งานโดยวิศวัติภาพ แต่วิศวะในก็ออกแบบมาเป็นจังที่ ในโลกนี้ออกแบบให้มาเป็นอุทุอาตะนั่นที่มันมาได้หรอกมันมาได้แล้วว้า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 ว
โอ้ยเนาะ
อุ้ย
อุ้ยเควียงใส่พ่อเลย ไปละ ไปละ ไปละ
อุ้ยเลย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 อุ้ย ดึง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 
ไปละไปละพ่อไปละ พี่ปุ้ยหน่วยซิลประกบน้อง เอาแล้วเด้อ เห็นน้องเขาแค่คนเดียวไม่ได้รีบวิ่งมา
นี่เฮ็ดเฮ็ดไปเพราะเฮ็ดถึงกัน
ทำใส่พ่อเหรอ พ่อทำใส่เหมือนกันอะ ไปละไปแล้ว